ข้อสอบที่นี่แบบยากมากเวอร์เราไม่รู้ว่าเราจะเรียนจบ3ปีหรือเปล่าด้วยซ้ำ ทุกคนสวัสดีค่ะพบต่อแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะตองจะมาตอบคำถาม3คำถามค่ะคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนชอบถามตองนะคะแต่ตองรู้สึกว่าการพิมพ์อาจจะตอบได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะคะวันนี้ตองก็เลยจะมาทำคลิปตอบให้ค่ะก็สำหรับคำถามที่ตองจะตอบนะคะก็คือ 1. ทำไมถึงเลือกเรียนสายอาชีพ 2. สายอาชีพเรียนยากหรือเปล่า 3. สายอาชีพสอบเข้ายากไหมนะคะตองบอกก่อนว่าสิ่งที่ตองจะตอบก็คือความคิดเห็นของตองและสายอาชีพที่ตองเรียนอยู่ก็คือโรงเรียนเตรียมวิศวะ มจพ.เท่านั้นนะคะไม่มารวมกับสายอาชีพที่อื่นนะทุกคนคำถามที่1นะคะทำไมถึงเรียนสายอาชีพ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะตองอยากย้ายโรงเรียนเฉยๆนะคะตองรู้สึกว่าตองอยากย้ายโรงเรียนเฉยๆนั่นแหละแล้วตองอ่ะไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเรียนสายอาชีพเลยในตอนแรกตองยังอยากต่อสายสามัญอยู่นะคะตองก็เลยไปสอบมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วทีนี้ตองสอบไม่ติดเว้ย ฝ่ายแนะแนวของเรียนตองอ่ะก็แบบเข้ามาพอดีมาแนะแนวว่าแบบ เนี่ยมีเตรียมวิศวะมจพ.นะลูกของครูจุดๆก็เรียนอยู่ด้วยแล้วตองก็เลยมีความคิดที่แบบ ทำไมถึงเป็นสายอาชีพที่ ครูเรียนตองยอมให้เรียนวะเพราะด้วยความที่ตองมีภาพสายอาชีพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ป่ะทุกคนตองก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนเตรียมวิศวะมจพ.ถูกป่ะแล้วตองก็ได้คำตอบว่ามันเป็นโรงเรียนสายอาชีพโรงเรียนเดียวที่มีสาขาแค่สาขาวิศวะเท่านั้นแล้วก็เป็นสายอาชีพโรงเรียนเดียวที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นสายอาชีพที่เรียนยากมากๆตองก็แบบท้าทายตัวเองว่ะอะไรประมาณนี้ตองก็เลยแบบอยากต่อที่นี่ตองรู้สึกมันยากเราต้องทำให้ได้ แล้วตองก็รู้สึกว่าเตรียมวิศวะมจพ.นั่นแหละที่ตอบโจทย์ตอง ง่ายๆก็คือที่ตองเรียน เลือกเรียนสายอาชีพเพราะว่าตองเจอเตรียมวิศวะมจพ.ถ้าเป็นสายอาชีพโรงเรียนอื่นก็คือไม่เรียนนะคะบอกเลย นี่ตองกล้ายืนยันจริงๆว่าถ้าสายอาชีพโรงเรียนอื่นตองไม่เรียนนะคะที่นี่มีความแตกต่างจริงๆก็อยากให้น้องๆมาลองดูเนาะไปลองศึกษาหาข้อมูลดูก็ได้ว่ามันแตกต่างยังไงดู channel ดูคลิปใน channel พี่ก็ได้เพราะว่ามันแตกต่างจริงๆทุกคนจะรู้ว่ามันคือการเรียนที่ยากมากอะทุกคนคือแบบเหงื่อหยดจ้าน้ำตาไหลไปเลยนะจ๊ะสำหรับโรงเรียนนี้เนาะต่อไปนะคะคำถามที่2ก็คือสอบเข้ายากหรือเปล่าทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เนี่ยจะมี2รอบในการสอบเข้าเนาะก็คือสอบเข้ารอบโควต้ากับสอบเข้ารอบรับตรงนะคะสอบเข้ารอบโควต้าเนี่ยทุกอย่างจะเสร็จภายใน1วันก็คือสอบกาแต่ในระเบียบกาเขาจะเขียนว่าสอบข้อเขียนทุกคนแต่จริงๆเป็นข้อกาทั้งหมดนะ แต่คนที่จะสอบรอบโควต้าได้ก็คือจะต้องเกรด 3.25 ขึ้นไปสำหรับโควต้าเรียนดีนะทุกคนแต่มันก็จะมีโควต้ากีฬาโควต้า ดนตรีอย่างอื่นด้วย ซึ่งอันเนี้ยตองไม่รู้ระเบียบการจริงๆว่าเขาสอบกันยังไงเนาะแต่ถ้าสำหรับโควต้าเรียนดีแล้วเนี่ยจะเกรด 3.25 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะสอบการในวันนั้นเลย แล้วพอตอนภาคบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะคะ ส่วน อันที่สองนะคะก็คือสอบรอบรับตรง อันนี้ตองไม่แน่ใจว่าเกรดเท่าไหร่แต่เกรดมันจะน้อยกว่า 3.25 แน่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นการสอบข้อการรอบแรกวันแรกให้เสร็จก่อนใช่ป่ะแล้วก็จะมีวันประกาศผลออกมาว่าใครที่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์บ้างนะคะ ถึงจะสัมภาษณ์ได้นั่นเองเนาะสำหรับที่เนี่ยถามว่าข้อสอบยากไหม
ตองอ่ะเคยสอบแต่รอบโควต้า ตอนนั้นตองก็รู้สึกว่ามันยากนะ เพราะว่ามันมีสอบวิชาพื้นฐานช่างด้วยใช่ปะแล้วเราอ่ะไม่เคยเรียนวิชาพื้นฐานช่างมาเลย แต่ตองก็เรียนพิเศษที่ EDC ใช่ไหมคะมันได้ให้ตองมีข้อมูลเพิ่มข้อมูลแบบข้อมูลให้ตัวเองอ่ะไปสอบใช่ปะตองไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหน แต่สำหรับตองแล้วอ่ะตองรู้สึกว่ามันเป็นการยากที่ไม่ได้ยากเวอร์ขนาดที่เด็กทำไม่ได้เหมือนข้อสอบตอนเรียนอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกมันยากเวอร์มาก
แต่ถ้าเป็นแบบข้อสอบสอบเข้าอ่ะมันเหมือนเป็นข้อสอบที่วัดระดับนักเรียนจริงๆอ่ะทุกคนว่าคุณมีศักยภาพพอที่จะเรียนที่นี่หรือเปล่า มันไม่ใช่ข้อสอบพื้นฐานธรรมดา ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือมาเชื่อตองเถอะว่าคุณไม่ติดอ่ะ คุณต้องทำการบ้านนิดนึงนะคะ ที่จะสอบเข้ามา
ถ้าถามว่าข้อสอบออกแนวไหน ออกหว่านแหทุกปีก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นแหละทุกคน ยิ่งวิชาช่างอ่ะก็คือจะแบบออกความรู้รอบตัวเลย แล้วก็มีความรู้เฉพาะทางด้วย เช่น การอ่านแบบ การเขียนแบบต่างๆอ่ะ ซึ่งตองคิดว่าก็ไม่น่าจะมีใครรู้ถูกปะ
ก็แนะนำว่าถ้าใครไม่เคยเรียนพื้นฐานช่างก็เรียนพิเศษเอาส่วนวิชาวิทย์คณิตหนังสือสอบเข้าม.4 โรงเรียนรัฐบาลชั้นนำฝึกทำโจทย์พวกนั้นเยอะๆอ่ะ ก็เชื่อว่าถ้าตั้งใจพออ่ะมันจะสอบติดแน่นอนทุกคน แต่ถ้าตัวตองเองแล้วอ่ะตองเป็นคนที่เป็นโรคขี้เกียจอ่านหนังสือด้วย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเรียนพิเศษด้วยใช่ปะ แต่ตองก็ต้องยอมเรียนใช่ป่ะเพราะตอนนั้นแบบตองโอหาจากมหิดลมาแล้วเว้ยตองก็เลยแบบโอเคเราต้องเรียนพิเศษแล้วแหละไม่งั้นเราจะแบบนกทุกที่ไม่ได้ตองก็เลยเลือกเรียน EDC นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจ EDC ก็ลองไปดูคลิปเก่าได้นะ คลิปก่อนหน้านี้ตองอ่ะได้ลงข้อมูลเกี่ยวกับ EDC ไว้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้เขาเปิดคอร์สอะไรบ้างนะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ สายอาชีพเรียนยากหรือเปล่าคำถามสุดท้ายแล้วที่โดนบ่อยมากแบบพี่คะหนูสอบติดสาขาไฟฟ้าเรียนยากไหมคะอะไรมาเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนเรียนสาขาโยธาแต่ชื่อเสียงเรื่องลือก็คือ สาขาไฟฟ้า เรียนยากที่สุด เพราะว่าวิชาภาคเขาคำนวณเยอะอะไรพวกนี้ตองก็เลยได้ยินมานะคะ ว่าวิชาสาขาไฟฟ้า คือสาขาที่เรียนยากที่สุด แต่ถ้าถามว่าสาขาไหนงานเยอะที่สุดตองยกให้สาขาตองค่ะทุกคน เพราะว่าแบบ มันจะมีอาจารย์คนหนึ่งที่แบบ ทุกคนอยากเบะปากมองบนให้อาจารย์มาก แก้งานเราเก่งมาก แก้รูปเล่มเป็นแบบทุกคนเราเสียกระดาษเป็นปึกๆ เพราะว่าแบบเราผิดแค่หน้าสองหน้าเราก็ต้องปริ้นใหม่หมดเลย นั่นแหละทุกคน ชีวิตมันเศร้า ถ้าเรียนยากไหมก็ ตอนเรียนอ่ะไม่ยากต้องบอกว่าตอนเรียนมันก็คือการเรียนในห้องทั่วไปนอนได้หลับได้กฎระเบียบไม่มีเล่นโทรศัพท์ได้อีกคืออะไรชิลขนาดนี้ถูกปะแต่ที่มันยากคืออะไรที่มันยากคือข้อสอบแก ข้อสอบที่นี่แบบยากมากเวอร์
ยากมากเวอร์
และที่เนี่ยมันก็จะเป็นคะแนนอิงเกณฑ์เอ้ยอิงกลุ่มด้วยใช่ไหมทุกคนคือถ้าสมมติเราทำไม่ได้ก็เข้าใจว่าเพื่อนเราก็จะทำไม่ได้เราต้องคิดอย่างนี้เว้ยทำให้เราถึงแบบมีกำลังใจในการสอบวิชาต่อไปนะคะถ้าสมมติเราคิดแบบเฮ้ยเราทำไม่ได้เลยว่ะเพื่อนแม่งต้องทำได้แน่ๆเลยอ่ะมันจะยิ่งทำให้เราแบบไม่มีกำลังใจในการสอบวิชาต่อไปแบบเราต้อง F แน่เลย
เราต้อง F แน่เลย
อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคนส่วนใหญ่ที่คะแนนต่ำกว่า mean คือค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะที่คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแบบเยอะๆอ่ะคนพวกนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะติด F นะคะทุกคนติด F วิชานั้นๆก็มีให้เลือกสองทางว่าถ้า drop ทันก็จะไม่ติด F แต่ก็ต้องลงเรียนซัมเมอร์แต่ถ้าติด F แล้วเนี่ยเราก็จะไปสอบซ่อมมาอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสอบซ่อมไม่ผ่านนะเราก็ต้องลงเรียนซัมเมอร์อยู่ดีนะคะทุกคน
คือระบบที่เนี่ยมันเป็นระบบแบบมหาลัยเลยนะคะ มี F มีอะไรก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนจบ 3 ปีหรือเปล่าด้วยซ้ำคือเราสามารถเรียนปีที่ 4 ได้นะคะทุกคน วิชาที่เรา drop ไว้แล้วเขาไม่มีเปิดสอนในตอนซัมเมอร์เราก็ต้องมาเรียนตอนปี 4 นะคะ
นั่นแหละมันก็คือคำตอบที่หลายๆคนสงสัยเนาะต้องหวังว่าเราจะตอบคำถามหลายๆคนได้นะคะโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะตองอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะทุกคนตองตอบทุกคนจริงๆนะแล้วถ้ามันเป็นอะไรที่มันยาวๆอะไรแบบนี้ตองจะมาอ่านคลิปให้ทุกคนแบบนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ